สวัสดีครับผมอาจารย์ณุเปลวเทียนพยากรณ์หมอดูไพ่ยิปซีครับคลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีเมถุนเป็นการทำนายดวงที่ครอบคลุมในช่วงระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2568 ผมอยากจะให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ได้ชมจนจบคลิป เพื่อที่ตัวท่านเองนั้นจะได้รับข้อมูลที่ครบถ้วน และอีกอย่างหนึ่งนะครับชาวราศีเมถุนตัวท่านเองมีไพ่ใบนี้นี่คือไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิไพ่ที่ดีที่สุดไพ่สูงสุดของผู้ชายและเป็นไพ่ดวงการงานที่ดีที่สุดคนที่ได้ไพ่ใบนี้จะเติบโตในหน้าที่การงานอย่างน่าอัศจรรย์ใจผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมดีมากๆดวงนี้ไม่ใช่ลูกน้องดวงนี้เป็นดวงเจ้านายเป็นเจ้าของกิจการนั่นเองนะครับไพ่ Justice ด้วยเช่นกันผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมดีผู้หลักผู้ใหญ่ก็คือไพ่ King of Cup ผู้หลักผู้ใหญ่ในที่นี้อาจจะหมายถึงหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาเป็นญาติผู้ใหญ่ของท่านนั่นเองที่จะลงมาช่วยเหลือ support ชาวราศีเมถุนนั่นเองนะครับฉะนั้นชาวราศีเมถุนต้องชมคลิปนี้ให้จบคลิปจงได้นั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้นผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีเมถุนดวงชะตาของท่านในช่วงระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2568 นั้น เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 กันเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานี่คือไพ่สี่ไม้เท้าสัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานไพ่สี่ไม้เท้าถือว่าเป็นไพ่ดวงการงานที่ดีคนที่ได้ไพ่ใบนี้มีโอกาสนะครับที่จะออกมาทำธุรกิจการค้าการขายการลงทุนหรือว่าทำอาชีพอิสระนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้บางทีบางท่านนั้นบอกว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาพอสมควรแล้วไปเป็นลูกน้องไปเป็นลูกจ้างเขามาอย่างยาวนานพอที่จะมีประสบการณ์อยากจะมีอะไรเป็นของตัวเองบ้างจะได้เริ่มต้นนั่นเองนะครับการลงทุนในครั้งนี้บางทีนี่นะครับมันอาจจะไม่ใช่การลงทุนเปิดร้านค้าร้านขายอาจจะเป็นการลงทุนในหุ้นในทองเทรดทองเทรดหุ้นอย่างนี้เป็นต้นการลงทุนในเหรียญอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวข้องกับการลงทุนนั่นเองนะครับถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าค่อยๆเริ่มต้นจากเล็กไปหาใหญ่นะครับและจะมีโอกาสประสบความสำเร็จนั่นเองนะฮะไพ่สี่ไม้เท้ายังหมายความว่าบางทีผู้ที่เกิดราศีเมถุนบางท่านนั้นทำงานอยู่ที่ใดก็อยู่ได้นานจริงแต่ว่าโอกาสเจริญก้าวหน้ามันช้านั่นเองนะครับก็เลยอยากจะออกมาทำอะไรพี่มันเป็นของตัวเองบ้างอย่างนี้เป็นต้นถือว่าดีมากๆและมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จขอให้ทุกท่านเองนั้นจงขยันหมั่นเพียรตั้งใจเอาจริงแล้วจะประสบความสำเร็จนะครับ ชาวราศีเมถุนครับดวงชะตาคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาดังนั้นในรอบ1ปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้งสองครั้งก็ยังดีเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตตัวผมเองนั้นเริ่มดูดวงชะตาให้กับผู้คนมาตั้งแต่ปี 2544 นับเวลามาถึงปัจจุบันนี้ก็ 20 กว่าปีแล้วนะ และมีโอกาสดูดวงชะตาให้กับผู้คนมาหลายพันคน เก็บเกี่ยวประสบการณ์ พอที่จะมีความเข้าใจในศาสตร์นี้อย่างลึกซึ้งนั่นเองนะครับหากว่าตัวท่านเองสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุ ติดต่อมาทาง LINE ID ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับ เรามาที่ไพ่ใบนี้กันบ้าง ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 5 ตามที่ผมได้เกริ่นเอาไว้ไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิไพ่ที่ดีที่สุดไพ่สูงสุดของผู้ชายเลยก็ว่าได้ ถ้ามีไพ่ใบนี้ ดวงการงานของท่านนั้นจะเติบโต ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมดีมากๆ คนที่ทำงานรับราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ จะมีโอกาสได้ปรับตำแหน่งไปรับตำแหน่งที่สูงขึ้น มีอำนาจมีบารมี มีบริวารเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ คนที่เป็นนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นนักการเมืองระดับชาติ ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองเนี่ยจะมีโอกาสได้รับตำแหน่งสำคัญสำคัญทางการเมือง คนที่ได้ไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดินั้น บางทีจะได้เดินทางไปต่างประเทศ หรือว่าได้เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างภาษานั่นเองนะครับ บางทีบางท่านนั้นจะได้เริ่มงานทำงานกับบริษัทต่างชาติ อย่างนี้เป็นต้น บางท่านไปอยู่ต่างประเทศนะฮะ มีครอบครัวอยู่ที่ต่างประเทศ บางท่านนั้น เคยไปศึกษาต่อ เคยไปทำงานที่ต่างประเทศมาแล้วก็ได้สำหรับความหมายของไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดินั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้คนที่ทำงานอยู่ในภาคเอกชนเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาก็มีโอกาสที่จะได้เป็นใหญ่เป็นโตมีโอกาสที่จะปรับตำแหน่งใหม่ๆ มีโอกาสที่จะปรับเงินเดือนปรับรายได้ปรับสวัสดิการใหม่ อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ คนที่จะทำธุรกิจการค้าการขายถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงชะตาของท่านนั้น จะมีโชคมีลาภลงทุนไปแล้วจะมีโอกาสได้ผลกำไร จริงๆแล้วคนที่ได้ไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดินี่นะครับดวงชะตาของชาวราศีเมถุนนั้น เป็นดวงชะตาที่จะสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการได้นั่นเองนะครับ แม้ว่าไพ่ใบนี้จะเป็นไพ่ที่ดีที่สุดไพ่สูงสุดสำหรับผู้ชายก็ตามแต่นะครับ แต่ว่าคุณผู้หญิงที่เกิดราศีเมถุนนั้น ดวงการงานของท่านในช่วงปากหลังของเดือนตุลาคม ก็จะได้เป็นใหญ่เป็นโตเติบโตไม่แพ้ผู้ชายนั่นเองนะครับผมดวงชะตาของคนที่ได้ไพ่ใบนี้ ดวงเป็นเจ้านาย ไม่ใช่ลูกน้อง ไม่ใช่ผู้ตามนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 4 คือไพ่ Justice ก็เช่นเดียวกัน คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการรับราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจจะโดดเด่นมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทำงานอยู่ในกระทรวงมหาดไทย ทำงานอยู่ในกระทรวงยุติธรรม เป็นนักกฎหมาย เป็นอัยการ เป็นผู้พิพากษา คนที่ทำงานอยู่ในกรมราชทัณฑ์ต้องดูแลผู้ต้องขังอย่างนี้เป็นต้นจะดี หรือว่าคนที่ทำงานอยู่ในภาคเอกชนธุรกิจส่วนตัว งานใดๆที่มันเกี่ยวข้องกับพวกความละเอียดรอบคอบเยอะๆ กฎระเบียบข้อบังคับ กฎหมายอะไรประมาณนี้จะดีนะครับ เช่นคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการวางระบบเครือข่าย IT ระบบคอมพิวเตอร์ หรือว่าคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับพวกตัวเลขบัญชีการเงิน คนที่เป็นฝ่าย HR ฝ่ายบุคคลต้องดูแลคนเยอะๆ แล้วก็ดูแลกฎระเบียบต่างๆ พวกนี้ คนที่เป็นสถาปนิกในการออกแบบโครงสร้างตึกนะฮะ ซึ่งมีความสลับซับซ้อนเยอะๆ งานใดๆที่มันเกี่ยวข้องกับความสลับซับซ้อนเยอะๆเนี่ย มันจะดีมากๆสำหรับชาวราศีเมถุนในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคมนั่นเองนะครับ มีไพ่ Justice ก็ยังหมายความว่าชาวราศีเมถุนนั้น ถ้าจะทำอะไรก็ตามแต่ขอให้คิดละเอียดรอบคอบ เช่นตัวท่านเองนั้นจะลงทุนแน่นอนแหละนะครับว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้ แต่ต้องละเอียดรอบคอบ คิดให้รอบด้านนั่นเองนะครับเพื่อป้องกันความผิดพลาดไพ่ Justice ยังตีความหมายได้ว่าชาวราศีเมถุนนั้น จะมีโอกาสได้ติดต่อหน่วยงานราชการด้านเอกสารต่างๆ เช่นบางท่านนั้นไปติดต่อเกี่ยวกับทางด้านของกรมที่ดินไปถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนใหม่อะไรประมาณนี้ก็ได้ถ้ามีไพ่ใบนี้ อีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่ามีไพ่ Justice นั้น บางทีบางท่านอาจจะได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องของคดีความ การขึ้นโรงขึ้นศาลในฐานะที่เป็นโจทยื่นฟ้องแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ King of Cup หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่ 9 ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมสนับสนุน ผู้หลักผู้ใหญ่ในที่นี้อาจจะหมายถึงหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงกว่าท่านเหนือกว่าท่าน หรือว่าอาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่พ่อแม่ หรือว่าคุณลุงคุณป้าอย่างนี้เป็นต้น เข้ามาช่วยเหลือ support ชาวราศีเมถุนนั่นเอง ผู้ใหญ่ท่านนี้เป็นคนที่มีจิตใจดี จิตใจอบอ้อมอารีชอบช่วยเหลือผู้คนอยู่แล้ว การที่ผู้ใหญ่ท่านนี้มาช่วยเหลือชาวราศีเมถุนนั้น ไม่ได้หวังผลตอบแทนใดๆ ตัวท่านเองสบายใจได้นั่นเองนะครับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 7 นี่คือไพ่ Queen of Wands หรือว่าไพ่ราชินีถือไม้เท้า ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีเมถุน ในช่วงของปลายเดือนตุลาคมนั้นมันค่อนข้างที่จะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนจำนวนมากๆ มากหน้าหลายตาหลายเพศหลายวัย เช่นชาวราศีเมถุนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายก็หมายความว่าจะมีลูกค้ามาซื้อสินค้าของท่านมาใช้บริการมาอุดหนุนท่านเป็นจำนวนมากเป็นไปได้นะครับในช่วงของปลายเดือนตุลาคมเป็นช่วง high season แล้วผู้คนจะเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงปลายฝนต้นหนาวเนี่ยเขาชอบที่จะไปยังแหล่งธรรมชาติ อย่างเช่นไปขึ้นเขาขึ้นดอย ไปสัมผัสกับทางด้านของไอหนาวลมเย็นหรือว่าทะเลหมอกอย่างนี้เป็นต้น หน้านี้นี่มันยังไม่แล้งนั่นเองนะครับ พวกความชื้นต่างๆก็ยังมีอยู่ ฉะนั้นพวกต้นไม้ใบหญ้าต่างๆ มันจะเขียวขจี แล้วก็พวกต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยมันจะเริ่มผลิดอกผลิใบก็คือในช่วงนี้บรรยากาศดี บรรยากาศสวยงาม เมื่อผู้คนเดินทางไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนกันเยอะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายต่างๆ ตามมา ฉะนั้นการค้าการขายมันจะเกิด แน่นอนนะครับ ถ้ามีไพ่ใบนี้คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการค้าการขาย จะให้บริการลูกค้ามือเป็นระวิง ไม่มีเวลาพักผ่อนเลยนั่นเองนะครับ หรือว่าคนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายก็หมายความว่าจะมีโอกาสได้ไปนำเสนอลูกค้าใหม่ๆ ไปพูดคุยไปต่อรองไปเจรจาอะไรต่างๆ พวกนี้จะประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่ Queen of Wands คือชีพจรลงเท้า ดวงชะตาของท่านจะไม่ได้อยู่นิ่ง และก็จะได้พบปะกับผู้คนมากหน้าหลายตาหลายเพศหลายวัย ตั้งแต่ขอทานยันรัฐมนตรีเลยก็ว่าได้ ถ้ามีไพ่ใบนี้นั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 6 นี่คือไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีไพ่ใบนี้บางทีบางท่านนั้นงานค่อนข้างที่จะยุ่งนั่นเองนะครับก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาไปพบปะสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้กันสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับในช่วงนี้เพราะว่าบางทีบางท่านนั้นได้ปรับตำแหน่งใหม่อย่างนี้เป็นต้นงานก็เลยยุ่งอยู่อาจจะเก็บตัวนะครับหรือถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าชาวราศีเมถุนบางท่านนั้นอาจจะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องของศาสนาเช่นท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนในช่วงนี้ออกพรรษาแล้วนี่นะครับก็อาจจะได้ไปร่วมงานทอดกฐินอย่างนี้เป็นต้นบางทีบางท่านสนใจในธรรมะก็คือจะมีโอกาสนะครับในการที่จะไปวัดไปวาไปนุ่งขาวห่มขาวถือศีลปฏิบัติธรรมเป็นการยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นถ้าเป็นเรื่องของการศึกษาต่อการเรียนต่อถ้ามีไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีก็หมายความว่าจะสมปรารถนาบางทีบางท่านนั้นผลการเรียนผลการสอบจะออกมาดีอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าบางท่านที่วางแผนที่จะไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นเช่นคนที่จบปริญญาตรีแล้วจะไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทปริญญาเอกถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะสมหวังนั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงไพ่ใบนี้ต่อเลยนะครับไพ่ Page of Cups หรือว่าไพ่เด็กถือถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่ 8 หมายถึงบุตรบริวารบุตรบริวารก็หมายถึงลูกๆนั่นเองนะครับลูกๆของท่านนะฮะในช่วงนี้แม้ว่าจะเป็นช่วงปิดภาคเรียนนี่นะครับเขาจะอยู่ในช่วงวัยรุ่นก็ตามแต่จะเชื่อฟังคำพ่อแม่นะครับลูกๆของชาวราศีเมถุนนั้นจะไม่สร้างปัญหาความเดือดเนื้อร้อนใจอะไรให้กับพ่อแม่ส่วนหลายๆท่านนะครับผมที่มีลูกน้องมีลูกจ้างมีทีมงานก็หมายความว่าลูกน้องลูกจ้างทีมงานของท่านนั้นก็เชื่อฟังนะฮะไม่แหกกฎอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับในกรณีที่ผู้ที่เกิดราศีเมถุนถ้าหากว่าเป็นเจ้าของกิจการนะครับหรือว่าเป็นหัวหน้างานที่ติดประกาศรับสมัครลูกน้องทีมงานก็หมายความว่าจะได้ลูกน้องทีมงานที่แบบมีสัมมาคารวะอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับผมและที่สำคัญก็คือว่าซื่อสัตย์ไว้ใจได้อยู่กับท่านนานอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ไพ่ Page of Cups นี่นะฮะถือว่าเป็นไพ่บริวารที่ดีนะฮะส่วนไพ่ที่ต้องระมัดระวังก็คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 3 นี่คือไพ่5ไม้เท้าไพ่5ไม้เท้าก็คือความขัดแย้งท่านใดที่จะทำธุรกิจหรือว่าลงทุนอะไรต่างๆพวกนี้อย่างไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่1ที่ผมบอกว่าชาวราศีเมถุนนั้นจะมีโอกาสได้ลงทุนทำธุรกิจกิจการของตัวเองถ้าทำได้ด้วยตัวเองจะดีลงทุนด้วยตัวเองจะดีแต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆจะต้องมีการร่วมหุ้นร่วมทุนอันนี้ต้องคิดให้ดีนะครับแล้วก็ไม่ควรที่จะร่วมหุ้นร่วมทุนเกิน3หุ้นถ้ามากกว่านี้มันจะมีโอกาสขัดแย้งในภายหลังนะครับผมไพ่ใบนี้มันยังหมายความว่าบางทีดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้นอาจจะมีความขัดแย้งกันอยู่บ้างกับเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าจะเป็นความขัดแย้งระยะสั้นนั่นเองนะครับผมจะมีโอกาสเคลียร์กันได้ไหวนั่นเองนะครับหรือว่าอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเข้ามาแบบเคลียร์ให้ในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับผม คราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดราศีเมถุนกันบ้างว่าดวงการเงินของท่านในช่วงระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่ Queen of Pentacles หรือว่าไพ่ราชินีถือเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่ 2 ไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่โชคลาภทางการเงินนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดมีประสบการณ์มีปฏิภาณไหวพริบดีเป็นนักบริหารจัดการนั่นเองนะครับฉะนั้นถ้ามีไพ่ใบนี้ดวงการงานของท่านมีโอกาสที่จะได้ปรับตำแหน่งขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นถ้าเป็นเรื่องของการค้าการขายก็หมายความว่าจะมีโอกาสได้ผลกำไรมีโอกาสที่จะหาเงินได้เยอะมากขึ้นจะมีเงินเข้าว่างั้นเถอะนะครับถ้ามีไพ่ใบนี้จะมีเงินเข้าอย่างแน่นอนเพียงแต่ว่าเมื่อมีเงินเข้าแล้วต้องบริหารจัดการให้ดีถ้าใช้ไม่เป็นมันก็หมดเร็วนั่นเองนะครับชาวราศีเมถุนก็หมายความว่าบางทีบางท่านนั้นวาดหวังเอาไว้แล้วแหละว่าถ้าได้เงินก้อนนี้เข้ามาเดี๋ยวจะไปซื้อกระเป๋าซะหน่อยถ้าได้เงินก้อนนี้เข้ามาเดี๋ยวจะไปซื้อนั่นซื้อนี่ซะหน่อย อะไรที่มันยังไม่จำเป็นในช่วงนี้มีเงินเข้ามาแล้วเก็บเอาไว้ก่อนนั่นเองนะครับชาวราศีเมถุนครับ เดี๋ยวเราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของความรักของชาวราศีเมถุนกันบ้างว่าดวงความรักของท่านในช่วงระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่สี่ถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปไพ่สี่ถ้วยเนี่ย บางทีความรักของท่านนั้นอาจจะไม่สมหวังเพราะอะไรครับเพราะว่าชาวราศีเมถุนหลายๆคนนั้นอาจจะเป็นโสดก็จริงแต่ว่าไม่ใช่ว่าใครก็ได้นะครับค่อนข้างเลือกมีสเปคเยอะต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้เป็นต้นจะมีคนเข้ามาก็จริงแต่ว่ายังไม่ถูกใจนะฮะยังไม่ถูกสเปคว่างั้นเถอะนะครับส่วนท่านใดนะครับผมที่แต่งงานแล้วก็หมายความว่าคนรักคู่รักไม่เป็นดั่งใจตอนที่คบกันใหม่ๆก็ดีแต่พอเวลาผ่านไปมีลูกมีเต้าแล้วทำไมคนรักของเราเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมนะครับก็หมายความว่าคนรักไม่ได้ดั่งใจคนรักไม่เป็นดั่งใจบางทีบางท่านก็คือว่าความรักมาเล่นตลกนั่นเองนะครับ คนที่ท่านรักเขากลับไม่รักท่านไอ้คนที่ท่านไม่รักไม่ชอบเลยกลับมารักมาชอบท่านในลักษณะแบบนี้คือความรักไม่เป็นดั่งใจไม่ได้ดั่งใจนั่นเองนะครับ คราวนี้ก็คือว่ามีไพ่ใบนี้ไพ่ Page of Cups หรือว่าไพ่เด็กถือถ้วยบางทีคนที่เข้ามาคู่รักคนรักชาวราศีเมถุนนั้นอาจจะเป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตาแบบ เด็กกว่าอายุอย่างนี้เป็นต้นหรือว่ามีนิสัยคล้ายๆเด็กอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับผม ส่วนไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิที่อยู่ในตำแหน่งที่ 5 ไพ่ใบนี้ตีความหมายได้ว่าคนรักคู่รักของชาวราศีเมถุนนั้น ที่เข้ามาบางทีอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาหรือถ้าเป็นคนไทยก็คือเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่านะครับเป็นคนที่มีอำนาจบารมีอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับเป็นคนกว้างขวางเป็นคนมีอิทธิพลอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับไพ่ King of Cup ก็หมายความว่าบางทีอาจจะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายเป็นคนที่ผ่านการมีคู่มีครอบครัวมาแล้วอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาหรือว่าเป็นลูกครึ่งอย่างนี้ก็ได้ ไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีก็เช่นเดียวกันคนรักคู่รักของท่านนั้น อาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุมากกว่ามารักมาชอบมาจีบท่าน ก็เลยทำให้บางทีบางท่านนั้น อาจจะยังไม่สนใจ อาจจะยังไม่ใช่สเปคแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ แต่เรื่องของคู่รักคนรักชาวราศีเมถุนที่แต่งงานกันแล้วคบกันอยู่นี่นะครับ อาจจะมีความขัดแย้งกันเพราะว่าไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 3 ก็คือไพ่5ไม้เท้า มันมีโอกาสที่จะความเห็นต่างเกิดขึ้น ขัดแย้งมากขึ้น ปกติแล้วก็บอกว่าทะเลาะกันบ่อยขัดแย้งกันบ่อยอยู่แล้ว แต่พอเข้ามาสู่ในช่วงของครึ่งหลังเดือนตุลาคมนั้น มีโอกาสที่จะขัดแย้งกันบ่อยมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมถุน เป็นดวงชะตาที่ครอบคลุมในช่วงระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2568 นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีเมถุนทุกท่านด้วยนะครับ เมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้ว ขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วย จะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผม ก็ยินดีมากๆเลยนะครับ และตัวผมเองก็จะได้นำมาคำติชมของท่านนี่แหละ ไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ